สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ OOR6D CARBON STICKER นะครับอ่ะอยู่กับ R15 นะครับวันนี้เนี่ยเป็น R15 รุ่นปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับก็จะเป็นสีนี้นะสีดำแดงนะครับผมดำตัดแดงนะครับบอกเลยว่าหล่อๆแบบนี้เลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยลูกค้านะครับได้เข้ามาจัดเต็มนะครับใส่อะไหล่แต่งหลายรายการเลยนะแล้วก็ R15 คันนี้เนี่ยเป็น R15 ที่เพิ่งจะออกมาใหม่นะครับบอกเลยว่าวิ่งแค่ไม่กี่โลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้มาจัดอะไหล่เนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มเลยนะครับด้วยงบประมาณหมื่นต้นๆนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยท้ายบิลเนี่ยจบไปยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับและเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเลยละกันว่าวันนี้เนี่ยสำหรับคันนี้ได้เลือกติดตั้งเป็นอะไรเข้าไปบ้างนะครับแล้วก็รถเดิมๆเนี่ยบอกเลยว่าเดิมจริงๆนะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยโอเคครับผม อ่านะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราพาไปดูรถกันนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถเดิมๆนะครับที่กำลังจะทำการแต่งที่เรานะครับ บอกเลยว่าเดิมเนี่ยดูยังไงนะผมพามาดูจานเบรกเลยด้วยกันสำหรับรถออกใหม่ๆนะครับจานเบรกเนี่ยจะจับยังไม่เต็มนะก็คือยังมีรอยนะครับเป็นรอยข่วนๆขีดๆนะครับอ่ะสังเกตก็คือตรงนี้เลยด้วยกันนี่นะครับ แป๊บนึงนะฮะสักครู่นะมันยังไม่โฟกัส อ่าโอเคนะครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะรถที่ยังไม่ผ่านมาไม่กี่โลนะครับที่เพิ่งจะออกมานะก็จะใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าไมล์กันว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมเปิดสวิตช์สักครู่ครับ อ่าตัวนี้จะเป็น R15 นะครับ สองพันสิบเก้าทับสองพันยี่สิบ นะครับผมวิ่งเพียง สองร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็จัดเต็มซะแล้วนะครับอ่าสำหรับอะไหล่ที่เลือกใส่ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เรียงอยู่ตรงนี้เนี่ยกำลังที่จะรอติดตั้งนะครับผมทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเราพามาดูตัวนี้ก่อนเลยอ่ะอันดับแรกนะครับเลือกเป็นท้ายสั้นนะครับของ เซเว่น Speed นะตัวนี้เป็นงานหนานะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยเป็นตรงรุ่นนะครับไม่ใช่รวมรุ่นนะรุ่นไหนรุ่นนั้นนะครับอ่าโอเคแล้วตัวนี้จะหนามากแม่เหล็กดูดแรงนะครับวัสดุแข็งแรงเหล็กหนาสามมิลลิเมตรนะครับผมอ่าต่อด้วยตัวนี้นะครับเป็นแผงคอนะครับลูกค้าเลือกเป็นแผงคออลูมิเนียมนะครับ ซี เอ็น ซี นะงานเนี่ยเลือกเป็นสีดำนะครับบอกเลยว่าใส่ไปแล้วเนี่ยหล่อมากๆเลยนะตัวนี้เนี่ย แจ่มขนาดไหนเดี๋ยวเสร็จแล้วไปดูกันนะครับและนี่เลยนะครับให้ของเรานะครับเป็นชิลนะครับ R6 Smoke Kevlar นะครับงาน OR6D นะครับเป็นงานทรงแท้นะครับบอกเลยว่าซื้อที่เราเนี่ยได้งานทรงแท้แน่นอนแล้วก็หล่อแน่นอนนะครับเคปล่าก็จะเงาๆแบบนี้นะครับงานเคปล่าจะเห็นชัดเจนอย่างนี้นะเพราะว่าสติกเกอร์ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับเกรดอย่างดีนะอ่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวหยดน้ำนะครับ เปลี่ยนด้านหน้าได้เลยนะครับ ที่จับโทรศัพท์นะครับผมนี่ครับตัวนี้เนี่ยเวลาเลือกใส่เข้าไปแล้วเนี่ยทุกการเดินทางนะครับจะเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็น Spoon นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกาดท่อนะครับกาดท่อไทเทนะใส่สำหรับแทนท่อเดิมได้เลยนะครับใครที่ใส่ท่อเดิมแบบนี้อยู่เนี่ยสามารถติดตั้งตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับผมและตัวนี้จะเป็นครอบหน้านะครับ ลูกค้าเลือกเป็นครอบหน้า R6 นะครับสีดำเงานะตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะครับผมสติกเกอร์ที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์แบบ สาม เอ็ม นะครับสะท้อนแสงนะครับผมก็จะเงาเงาหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับสะท้อนแสงนะตอนกลางคืนนะครับผมสวยงามแน่นอนแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสปอตไลท์วิงใต้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับให้ความส่องสว่างเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากเราใส่ครอบหน้าตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยไฟมันจะ drop ลงมานะครับลูกค้าก็เลยเลือกใส่เป็นวิงสปอตไลท์เพิ่มเติมนะแล้วก็มันหล่อด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับทรง R6 นะครับผมทรงรีนะแล้วแต่คนจะเรียกเลยนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสายนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นตัวเล็กนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตอุดกระจกนะครับสำหรับอุดกระจกเดิมเนี่ยที่ให้มาจากเดิมโรงงานจะเป็นยางนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วจะสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ สินค้าตัวใหม่ที่เราขายเนี่ยก็จะเป็นหัวดาวนะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะ แล้วก็มีรายการน็อตทองเพิ่มเติมนะครับน็อตทองที่เลือกใส่เนี่ยก็จะเป็นน็อตทองชิวหน้านะครับ ชุดสีซ้ายขวานะครับ บังโคลนหน้าแล้วก็บังโคลนหลังนะครับ ผมอ่าเป็นประมาณนี้นะครับ รายการน็อตนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นของ เซเว่น Speed นะครับ สีทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตกลางสวิงอาร์มนะครับผมลูกค้าเลือกเป็นสีทองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวเนาะไฟเลี้ยวแท่งนะครับ ติดกับท้ายสั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์นะครับ ตัวพับปรับระดับได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยใส่ไปแล้วเบรกก็จะนุ่มมือขึ้นนะครับ แล้วก็ขับขี่ง่ายขึ้นนะโอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน็อตจานไฟนะครับอ่าต่อเนื่องด้วยตัวนี้ครับจะเป็นครอบเฟรมนะครับเคปล่านะครับบอกเลยว่างาน OR6D เนี่ยงานจะเงาสวยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะและนี่ก็เป็นเกียร์โยงอ่ะเหลือเกียร์โยงอีกตัวนึงครับเกียร์โยงเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีทองนะนี่นะครับรถเดิมๆบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับน็อตเดิมยังไม่ได้แกะสักตัวนะตัวนี้นะรถเพิ่งวิ่งไม่กี่โลเองนะครับบอกเลยว่าสภาพเดิมก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผมอ่ะ นี่นะเดี๋ยวเราติดตั้งเนี่ยแล้วเราพาไปดูนะครับว่าสำหรับการติดตั้งติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลย
Hot boy.
อ่าสำหรับตอนนี้นะครับก็ได้ทำการติดตั้งอะไหล่ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าแตกต่างจากเดิมไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาไล่อะไหล่ให้ดูนะครับว่าที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีเป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจากชุดหน้าเลยนะครับผมอ่าสำหรับชุดหน้านะครับตอนนี้นะครับได้ใส่เป็นชิลนะครับว่า หก ดี นะทรง R6 นะครับบอกเลยว่าเป็นงานทรงแท้นะครับก็จะสวยงามแบบนี้นะครับงานก็จะขึ้นขอบสวยงามนะครับใส่แล้วก็เข้ารูปสวยงามแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพาดูด้านหน้าอีกทีนึงนะอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าจัดเต็มเลยโอเคนะครับตามด้วยนะครับครอบหน้านะครับลูกค้าเลือกครอบหน้าเป็น R6 นะครับสีดำนะครับตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยตามด้วยวิงใต้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับเพิ่มความส่องสว่างนะเพราะว่าการที่เราติดตัวครอบหน้าเข้าไปเนี่ยไฟหน้านะครับจะโดนการ drop แสงลงมานะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับเราได้ทำการเพิ่มไฟนะเพิ่มความส่องสว่างเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่านี่เลยนะแล้วก็นี่ครับน็อตทองชิวหน้านะครับเพิ่มเติมให้ดูสวยงามขึ้นนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อนะครับชุดแผงคอชุดแผงคอนะครับจะมีมือเบรกมือคลัตช์นะครับตัวพับปรับระดับได้นะครับตัวนี้เนี่ยทำให้การกดเบรกเนี่ยครับนุ่มมือขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้นี่เป็นสินค้าที่หลายๆคนเนี่ยชอบใส่มากๆเลยครับแล้วก็ขายดีนะแล้วก็ตามด้วยนี่ครับตุ้มปลายแฮนด์นะชุดแผงคอเนี่ยจะดูเต็มก็เพราะว่าตัวนี้นั่นเองนะครับผมตุ้มปลายแฮนด์ของ Seven Speed นะครับแล้วก็ที่จับโทรศัพท์นะครับทุกการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าวัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งตัวนะครับสามารถหมุนได้นะตัวนี้นะครับไม่ได้อยู่แค่ระดับนี้นะครับจะตั้งหรือจะนอนโทรศัพท์เนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นน็อตอุดกระจกนะครับล็อตใหม่จะเป็นน็อตหัวดาวหมดแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ครับตัวล็อกสายจาก Seven Speed นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสวยงามนะครับแล้วก็จัดสายให้เป็นระเบียบนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแผงคอนะครับแผงคอเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับใส่ไปแล้วเนี่ยดูดุดูเต็มขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมนึงนะอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกด้านนึงดีกว่า นะครับผม นี่เลย จะเป็นแบบนี้นะครับแผงคออลูมิเนียมนะครับใส่ไปแล้วแบบนี้เลยนะสวยงามนะนี่ครับน็อตอุดกระจกอีกด้านนึงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมือคลัตช์นะครับพับได้นะตัวนี้ ป้องกันได้หลายอย่างเลยอ่ะปรับระดับได้ด้วยโอเคต่อเนื่องกันด้วยฝั่งนี้บ้างครับผม อ่ะก็จะมีด้านข้างนะครับลูกค้าก็ใส่เป็นน็อตบังโคลนหน้านะครับชุดบังโคลนหน้านะซ้ายขวานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเว้นตัวคาลิปเปอร์ไว้นะครับถ้าแนะนำเนี่ยเปลี่ยนคาลิปเปอร์ด้วยจะดูครบมากๆเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับชุดสีน็อตทองชุดสีนะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่นะครับเป็นน็อตทองชุดสีนะครับผมนี่เลยสองข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีข้างบนนี้ด้วยนะรวมที่ชุดสีไปด้วยจะมีตัวนี้ด้วยนะครับอ่าโอเคแล้วก็นี่นะครับจะเป็นครอบเฟรมนะครับงาน OR6D นะครับบอกเลยว่าเงาสวยแบบนี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็น็อตกลางสวิงอาร์มนะครับลูกค้า เลือกเป็นสีทองนะครับผมแล้วก็นี่ครับเกียร์โยงนะสีทองนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติดูเดียวเดียวไม่ใช่โทษทีครับ มิติเดียวกับโช้คหน้านะครับเพราะว่าโช้คหน้าทองนะครับน็อตทองแล้วก็ตัวเกียร์โยงจะเป็นสีทองนะครับฝากระปุกปั๊มหลังสีทองนะครับและตัวนี้นะครับจะเป็นกาดท่อเดิมนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆตัวนี้ลดราคาอยู่นะครับใครสนใจเนี่ยสามารถสอบถามได้นะสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็น็อตชุดบังโคลนหลังนะครับบอกเลยว่าครบๆเลยนะนี่นะครับน็อตชุดบังโคลนหลังจะรวมตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับตรงฝากระปุกปั๊มเนี่ยจะมีให้เลยฝากระปุกปั๊มสีทองนะโอเคแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันบ้างนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับก็จะมีเกียร์โยงนะครับผมได้ทำการติดตั้งแล้วบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะ ครอบเฟรมนะครับและนี่ครับน็อตกลางสวิงอาร์มน็อตจานไฟนะครับน็อตชุดสีครบครบกันไปเลยนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นไฟเลี้ยวหยดน้ำนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง กลางวันกลางคืนสว่างนะครับตัวนี้แล้วที่สำคัญคือมันไม่เกะกะนะตัวนี้ติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือมันจะสวยงามนะครับอันดับแรกเลย อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาอยู่ที่ด้านท้ายนะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยผมขอเปิดไฟผ่าหมากหน่อยนะ ด้านท้ายนะครับติดตั้งเป็น ท้ายสั้นนะครับพร้อมไฟเลี้ยวแท่งนะท้ายสั้นเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็น seven speed นะครับหนาๆแบบนี้เลยนะงานตัวนี้แข็งแรงนะครับแล้วก็พับสนิทแบบนี้เลยนะครับแนบกับตัวรถนะบอกเลยว่าสนิทมากๆเลยนะ เป็นงานที่โอเคที่สุดเลยนะครับสำหรับที่ผมเคยติดตั้งมานะสำหรับที่ร้านนะบอกเลยว่าแนะนำตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรื่องความแข็งแรงแล้วก็ เรื่องการใช้งานนะครับบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสามารถพับปรับระดับได้นะพับได้เลยตัวนี้ นี่เลยนะครับผมอ่าไฟเลี้ยวแท่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับทั้งระบบนะ ตัวนี้เลยบอกเลยว่าสว่างมากๆเลยนะครับครอบไฟท้ายนะครับลูกค้าเลือกเป็นทรง R6 นะครับใส่ไปแล้วก็จะสวยๆแบบนี้นะ นี่เลยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนี่ยคันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งค่อนข้างจะหลายอย่างนะแล้วก็จบบิลไปอยู่ที่ประมาณนะครับ หมื่น ต้นนะครับ หมื่นหนึ่งพัน นะครับประมาณนี้นะลูกค้าได้ทำการติดตั้งไปทั้งหมดนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับทรงนี้เนี่ยพร้อมซิ่งพร้อมหล่อแล้วนะ เห็นไหมมองอยู่ไกลๆนะครับจะมีน็อตมีอะไรเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะครับโอเค OR6D เนี่ยเราก็มีสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกซื้อมากมายนะแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าสำหรับวันนี้มากเลยนะครับขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามเราตลอดมานะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ OR6D CARBON STICKER นะแล้วก็ลูกค้าที่สนใจสินค้านะครับสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อผ่านเพจเรามาได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ